สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวในงานเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่นะครับ ที่เดอะมอลล์บางแคกัน มองจากมุมสูงนะครับ เห็นว่ามีม้าหมุนด้วยนะครับ แล้วก็มีจำหน่ายสินค้าเยอะแยะทีเดียว เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างล่างกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงมาที่ข้างล่างแล้วนะครับ จะเห็นม้าหมุนด้วยอ่ะ มีเด็กๆเล่นอยู่ด้วย เห็นแล้วก็อยากเล่นบ้าง <laughs> ก็คือเราซื้อสินค้าภายในงานให้ครบ 200 บาทนะครับ ก็จะได้คูปองในการมาเล่นม้าหมุนนะครับ ตอนนี้เขาก็มาแลกคูปองกัน เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบๆภายในงานนะครับ ก็จะมีจำหน่ายสินค้าเยอะแยะมากมายทีเดียว จุดที่ผมอยู่ตรงนี้ก็เป็นเวทีการแสดงนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีการแสดงดนตรีตรงนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาชมสินค้าภายในงานนะครับ ก็มีจำหน่ายอาหารเยอะแยะมากมายนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศภายในงานคริสต์มาสที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ